สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVAGAMER กิติวาเจ้าเก่านะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Dead Rails นะครับผมในอัปเดตใหม่ที่มี สาม อาชีพมาใหม่นั่นตอนนี้เรามาอยู่ในอาชีพที่ชื่อว่า Demolitionist นะครับผมหรือว่าผู้เชี่ยวชาญด้านระเบิดนะครับผมซึ่งในตัวผู้เชี่ยวชาญด้านระเบิดนี้เขามีอะไรมาบ้างนะครับผม เขาบอกว่าเกิดมาพร้อมกับ landmine สี่อัน หรือว่ากับระเบิดสี่อัน แล้วก็ gunpowder barrel หรือถังระเบิดหนึ่งอันนะครับผมและเขาจะไม่มี damage จากการระเบิดเลยนะฮะเอออาชีพนี้ก็ดีนะแล้วเป็นยังไงครับมาเข้าไปดูกันเลยดีกว่าครับ นี่ครับผมมาดูที่ class item ดีกว่าครับมีอะไรบ้างมาดูกันโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ย นี่ครับถังระเบิดที่ผมบอกนะฮะ เอามาตั้งเลยป้าบนี่ระเบิด landmine สี่อันถังบาเรลหนึ่งอันครับผมนะโดยถังบาเรลเนี่ยฮะจะทำการจุดได้ก็ต่อเมื่อเรามีคบเพลิงนะครับผมในการจุด รอแป๊บหนึ่งส่วนอันนี้ครับผมเขาบอกว่ามันสามารถ active หรือว่าทำงานได้ก็ต่อเมื่อทำการ weld หรือเชื่อมติดกับทำ รถไฟนะครับผมหรือเชื่อมติดกับอะไรอะไรก็แล้วแต่ครับผมแต่ในเนี้ย รถไฟฮะสามารถเชื่อมติดได้นะครับผมเก็บไปก่อนมา ปาบปาบปาบอ่าเดี๋ยวผมจะไปวางเชื่อมติดกับรถไฟดูนะครับผม นี่ ปั๊บ อ่า ปั๊บ อืม ปั๊บ เสร็จแล้วก็นี่เอาถังนี่ไปเก็บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อืมไม่มีคบเพลิงเลยฮะเพราะฉะนั้นเราจะจุดไม่ได้เนี่ย เศร้าเหรอ มีอันนี้มาอ่าโอเค ปึ๊บปึ๊บอ่าฮะ เราจะไปดูกันฮะพวกถ้าเกิดพวกซอมบี้ขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้นฮะ landmine สี่อันนี้ เฮ้ยมีคาวบอยมา ไอ้ตัวนี้มันไม่น่าจะ มันจะยิงเราเราจะตายก่อนนะ เราตายก่อนนะไปที่อื่นดีกว่าโอ้ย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  เราไปซอมบี้ดีกว่าไปซอมบี้ดีกว่าหาซอมบี้ครับ ตอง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  อ่านี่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 บ้านนี้ ผมลองดูฮะให้ซอมบี้ขึ้นมาที่รถผมนะมันจะเป็นยังไงถ้าเกิดผม ให้ซอมบี้ขึ้นมามามาเลยน้องมาเลยน้อง มาเลยน้อง อุ้ย โอ้ คือเมื่อกี้ผมโดนระเบิดไหมไม่ไม่เป็นไรเลยเห็นไหมเออผมโดนระเบิดแล้วไม่เป็นไรเลย Come on ปุ้มแหมโอ้ landmine มันก็ไม่แรงมากเท่าไหร่นะเหมือนป้องกันโอ้ยเหยียบเองนะผมเหยียบเองไม่เห็นไม่ไม่ไม่เสียเลือดครับ นะ นี่ไงเออเห็นไหมไม่เสียเลือดครับผมวู้ฮู้สุดยอดจริง แล้วถังบาเรลจะเป็นไงครับผมนะ แล้วเราจะจุดยังไงดีอ่ะคบเพลิงไม่มีจุดกับคบเพลิงนี้ได้ไหม ฮึชอ่าเรียบร้อยครับ นะแล้วเราลองดูฮะถ้าเกิดเราไปอยู่ใกล้ๆฮะจะเป็นยังไงครับกับกับพี่ทหารคนนี้ครับสวัสดีพี่ผมเอาของมาฝาก น่ารักนะครับพี่ ว้า ตายไหม วิเกือบตายแต่ไม่ตายครับผม ก็คือสรุปก็คืออาชีพนี้ก็อย่างที่บอกเลยครับผมว่ามันโดนระเบิดไม่ตายนะฮะเหมาะสำหรับการเข้าไปเหมืองแล้วก็ไปรับระเบิดแทนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เหมาะเลยนะแต่มันก็ มีระเบิดมาให้แค่นั้นครับไม่มีอะไรพิเศษมากกว่านี้แล้วครับผม อ่าก็เป็นการรีวิวให้ดูนะว่าอาชีพนี้มีอะไรบ้างครับ
ตอนนี้เคลียร์เพื่อนละเพราะว่า
เฮ้ยมันระเบิดอีกแล้วจุ๊บแจง
เอ้า อะไรระเบิดอีกอะ
อ๋อ
มันระเบิดแก้วอะไรอ่ะ
พี่แจนต้องเดินชนเหรอ
แลนไม้ต้องเหยียบ
โอ้ยจุ๊บแจงหน้าดำเลยมืดเลย
ใช่เหรอ
จะซื้ออะไรไหมจะ
จุ๊บแจง
ใช่เหรอ
ซื้ออะไรเปล่า
ดูดิปาดูดิจุ๊บแจงมือ
เฮ้ยพี่แจงปิดปีเลยอ่ะเพื่อน
ซื้อแบนเดด
จุ๊บแจงเป็นแบบสาวเกล
มาเอากระสุนกันก่อนมามาเอากระสุนกันก่อน
ผิวแทน สาวเกลผิวแทน
พวกมันมาแล้วพวกมันมาแล้ว
นี่ไงรออยู่
มาแล้ว
มันมาแค่ตัวเดียวอย่าเพิ่งจุดจุ๊บแจง
จุดยัง
สองตัวอย่าเพิ่งจุด
อย่าไปยิงมันสิ
แล้วเมื่อไหร่จะได้จุด
นี่ไงมาข้างในมาแล้วเนี่ย
เอายัง
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วพวกมันกำลังจะมาเป็นขโยง เฮ้ย ไอ้จอมันมันมาเพียงแค่ตัวเดียว ยิงไปก่อนยิงไปก่อน เฮ้ยมันมันมาน้อยอ่ะมันมาน้อยเกินอ่ะ
มาแล้วมาแล้วปังมาแล้วมาแล้วอื้อเลย
เอายัง จุดจุดเลยละกันจุดเลยละกัน
ไปจุดแล้ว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 ระวัง
โอ้ยจุ๊บแจงจุด
เฮ้ย โอ้โห
ไม่กี่ตัวเองนะ
ดันไปดันไปดันไป
ปังปังปังยา
ไอ้จอยิงจอ
ไม่แล้วดันถังกันทำไมล่ะ ดันถังกันทำไม
เอาว่า
เฮ้ยผมชอบ
วันจีตายหมด
ผมชอบมุมนี้จังเลย
โอ้ โอ้
โอ้
น่าเศร้า
ย
ฟางอย่างเกรียมอ่ะ
เฮ้ยแต่
เฮ้ย
ตัวแซลมอนแป้งไปยิงโอ้โหโคตรแรง
ผู้ช่วย
ฉันช่วยชีวิตแกอยู่ ฉันช่วยชีวิตแกอยู่
ผู้ช่วยแป้งยิงแม่นมากนะทีเดียวตายอ่ะ
โอเค
โอ้
จริงเหรอ
จริง
เฮ้ยหยุดนะนี่คือการตีเออ หูสุดยอดมากเลยทหารองครักษ์
นั่นของปางหมดเลย
ตอนนี้มือของฉันอยู่ในตัวแล้ว เดี๋ยวผมจัดการให้ท่านเองครับ
ถือว่าเป็นองครักษ์เป็นองครักษ์ที่ขี้เกียจนะออกมาเฉพาะตอนตาย
จัดการมันเลย นั่นก็ดีแต่ว่าองครักษ์ของฉันไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ มันมีอยู่ตรงนั้นครับ ผมจะไปจัดการมันเองครับ
ไหนอะไหนอะไอ้มันออกไปแล้วออกไปแล้ว
ข้างหน้าดีกว่า ข้างหน้าดีกว่า โอเคครับ เดี๋ยวผมจัดการเองครับ
พี่โมพี่โมแกหน้าหน้าสีอะไร
ไอ้พวกซอมบี้พวกนี้มันเป็นซอมบี้กาก ผมไปจัดการมัน
แกหน้าสีอะไร
เออ
คุณออกมา
เออ ยิงทีเดียวตายเลย
หน้าดำ
เฮ้ย มันเหมือน มันเหมือนเรายิงไรเฟิลเลยอะแต่ว่า เอ้า เอาละใครยิงผิด ใครยิงผิด
อ๋อพี่ยิงผิด
ใครยิง
อ้าว
เข้ากลางหลังเลย
<laughs> ดังอะ
โอ้โห องคลักษ์
พี่ขอโทษ
ปอก ลูกเมียผมด้วยนะครับ
ไม่แล้วคำถามคือ จุ๊บแจงจะเกรียมอย่างนี้จนจบเกมเลยเหรอ
แป้งไปดูจุ๊บแจงเด็
ใช่
ใช่
ไหนจุ
ฉันเป็นสาวแกว ทำไมเหรอ?
ดำมาก
<laughs> จุ๊บแจง
ฮะ
ไม่เห็นเลยเลย
มันมันไม่ใช่สาวแก้วจุ๊บแจงอันเนี้ยมันไม่ใช่สาวแก้วนะ
มันดำแบบ
ฉันฉัน
จุ๊บแจงมัน
ดำอ่ะ
ฉันเป็นสาวแกวเกินเบอร์
ติดไฟแล้วมันมองไม่เห็นเลยนะเนี่ย
เห็นเห็นแต่ฟันเหล็กอ่ะ
ไม่เป็นไร <chuckles>
มืดมืดอยู่ เราต้องหานี่แล้วแหละ เขาเรียกว่าหาไฟบนหัวมาติดไม่ใช่เราหาจุ๊บแจงไม่เจอ
ไม่ อันอันนี้ก็สาวแก้วนะแกลลอนน้ำมัน
แกเราน้ำมัน
แต่มันดีตรงไหนรู้ไหม มันดีตรงที่ว่าฉันไม่โดนระเบิดเลยไง แล้วไอ้ปางโดนโคตรฮาอะ
โอเคตอนนี้เราได้มาแล้วนะสำหรับปืนเทสลาทุกคน
<chuckles> และนี่คือโชว์การแสดงที่ยิ่งใหญ่ของกระผม
ในทุน
กับการอยู่กับระเบิดโดยที่ไม่เป็นอะไรเลย ระเบิดสิจ๊ะ
ดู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 
ระเบิดสิจ้าไหมนะ
เอ๊
ว้า
เฮ้ยก็มี
ก็เจ็บนิด
ว
เสียเลือด
นึง
มีเสียมีเสียเลือดนิดนึง
เฮ้ย ฉันขอเรียกจุ๊บแจงว่าจุ๊บแจงยางมาตอยนะ
โหเมี่ยมเลย
ไม่ติดไฟไม่ติดระเบิด
โอ้
ดำเมี่ยมเลย
เชิญเดินเลยครับ
โอ้ยพอเช้า
พี่ไม้อะตัวเรียกหมา
พอเช้าแล้วยิ่งชัดเลยดูดูจุ๊บแจงเด
เออ
ใช่
มันไม่ใช่ผิวแทนนะเจ๊
จุ๊บแจงเป็นตอตะโกเพราะว่าโดนระเบิดไง
ตาหายไปไหน
มันไม่
พี่แจงยิ่งโดนระเบิดยิ่ง ยิ่งไหม้อ่ะ
มันไม่ใช่ผิวสีแทนนะจุ๊บแจงมันคือแบบ
ยิ่งเกรียม
ฉันได้กลิ่นเบคอน
สีเดียวกับโฟง
เฮ้ย
เลยอะ
เฮ้ยอะไร
อะไร
เฮ้ยจอดเลย
ฉันเจอที่ใหม่แล้วโอ้โฮ
อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้น
เนี่ยที่นี่นี่นี่
นี่มันค่ายทหารใหม่นี่
แป๊บหนึ่งนะ
คิดว่ามันน่าจะเหมาะกับฉันอะ
เขาบอก ตามตำนานเขาบอกคนที่ดึงได้เนี่ยจะต้องเป็นคนดีซื่อสัตย์สุจริตไม่หักหลังคนอื่นนายจะได้เหรอ
ฉันแหละ นี่ไงฉันกำลังดึงอยู่
เออ
อืมคนที่ซื่อสัตย์คนนี้
หนักไหม
เป็นของอ้าอะไรอะ
โอ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อะไร นั่นเป็นของฉัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เร็ว ๆ เสร็จยัง
ไป จัดการมัน
เฮ้ยโอ้ย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ลูกน้องตายลูกน้องตายหมดเลย
โอเคฉันดึงได้แล้วเอสคาลิเบอร์
ลูกน้องตายหมดเลยมันยิงแรงมาก
เดี๋ยวเอาดาบเอาดาบ
ใช้เอ็กคาลิเบอร์สู้กับมันอย่า
นี่ฟันมัน
ดาบ
นายไปสู้
ใช้ปืนกด
ฟันมันดิ
กับมัน
ไอ้ดาบฟันมันดิ
เอาแล้วดึงดาบไม่เอาดาบอะ
ใช้ดาบฟันเหรอได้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 แป๊บนึงแป๊บนึง
อย่าใช้ปืนกดดิ
เร็ว
โอ้โหประธานาธิบดี
ฉันเองนี่
เออฟันมัน
นี่ฉันใช้ดาบฟันมันเอสเอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะโอ้ยเอาเอาองครักษ์
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ้าว
อ้าวอย่าเพิ่งยิง
องครักษ์องฉันพูด